สวัสดีครับวันนี้เคลิ้มพาเที่ยวจะพามาขึ้นถ้ำโบ้เขาอีโก้นะครับไปครับไปลุยกันครับกับนายพรานก๊อตครับวันนี้ นี่ครับนู่น ไปครับครั้งแรกด้วยครับไปครับหาทางขึ้นครับนี่ครับเคิร์มก็กำลังจะเดินหาทางขึ้นไปครับ ก็มีถนน ให้เดินอยู่นะครับ แต่ว่าต้องหาทางเปิดขึ้นไปก่อนครับ เดินแหวกมาในป่านิดนึงครับ นี่ครับมันจะมีช่อง นี่ครับมีช่องทางเดินอยู่ครับ นี่ครับ เดินมาครับชายเขาก็จะเห็นก้อนหินก้อนใหญ่อย่างนี้ครับ แล้วก็จะมีร่องรอยเป็นทางเดินขึ้นไปนะครับนี่ เนี่ยนะ ใช่ครับ ไปครับลุยกันต่อครับนี่ครับมุดขึ้นไปหน่อยครับ โอ้โหเดินมาอีกนิดนึงก็จะเจอก้อนหินอีกก้อนครับก้อนใหญ่
มีผ้านี่
นี่ครับอ๋อ นี่ครับ ให้เดินตามผ้านะครับ มีผ้าเหลือง ไปครับ นี่แหละครับน่าจะมาถูกทางแล้วครับ นี่ครับเคิร์มจะยึด ตรงผ้าจีวร ไปเรื่อยๆครับเดินตามไปเรื่อยๆครับนี่ครับ ขึ้นไปเรื่อยๆครับ ให้นายพรานนำครับนี่ครับ เราเจอทางเดินแล้วครับ ไปครับลุยกันต่อครับ ก็ เจอผาแล้วครับก็เดินลัดเลาะตามผาไปเรื่อยๆครับ นี่ครับ นี่ครับก็จะมี ร่องทางเดินให้เราไปเรื่อยๆครับ ต้องใช้ความสามารถหน่อยนะครับ ไปครับลุยกันต่อครับ นี่ครับ อ๋อตัวถ้ำอยู่ข้างบน ก็จะเป็นทางเดิน ขึ้นไปเรื่อยๆครับ น่าจะมีปีนผาเล็กน้อยครับไปครับ ลุยกันต่อครับ นี่ครับเราต้องแหวกไปทางนี้นะครับ เมื่อกี้นี่น่าจะไปผิดทางครับที่ขึ้นเราย้อนกลับมาทางเก่าครับ นี่ไง ใช่ครับอ๋อเมื่อกี้ไปผิดทางครับ โอ้ นี่ครับ โอ้ไปครับลุยกันต่อครับ สุดท้ายเราเจอทางขึ้นแล้วครับนี่ครับมีเชือกแล้วครับ เราเจอเชือกแล้วครับ ไปครับ นี่ครับนายพรานก้มกราบขอขมาเราขึ้นมาเราไม่ได้ลบหลู่นะเราแค่ขึ้นมาเที่ยวเฉยๆครับ ไปครับลุยกันต่อครับเราเจอทางแล้วครับมีเชือกแล้วครับ เราเจอเชือกให้ไต่ขึ้นไปเรื่อยๆแล้วครับ นี่ครับ เชือกยังโอเคอยู่ไหม
โอเคโอเค
อ๋อเชือกยังแน่นอยู่ครับ
แต่มันใหม่เลย
โอเคครับไปครับ เราเจอทางแล้วครับไปครับลุยกันต่อครับมาก็จะมีเหล็กนะ เหล็กฝังตัวครับ นี่ครับ ยึดติดไปกับยึดติดครับเหนื่อยแล้วพูดผิดเลยครับ ยึดติดไปกับหินเลยครับโอ้โห นี่ครับ โอเคครับ ไปครับลุยกันต่อครับปีนเหล็กขึ้นมาก็จะเจอเชือก นี่ครับแล้วก็ข้างบนก็จะเป็นปากถ้ำแล้วนะครับ ไปครับนายพรานลุยต่อครับวันนี้โอ้โห ได้พรานก๊อตมาเป็นเพื่อนครับ นี่ ไปครับ นี่ครับก็ ระหว่างทางก็จะมีเชือกให้จับ ตลอดครับ นี่ครับมีเชือกให้จับไปตลอดครับ ไปครับลุยกันต่อครับไต่เชือกขึ้นมาแล้วก็ จะพบที่ โหนสลิงอยู่นิดหน่อยครับนี่ครับมีสลิง คอยดึง ช่วยใช่ปะครับ
ใช่ใช่
ข้างบนสวยไหม
สวยสวยสวยมากเลย
ไปครับไปลุยกันต่อครับนี่ครับ นี่ครับเราปีน ผาตรงนี้มานิดนึงครับไม่สูงมากครับประมาณสัก3 เมตรได้ครับ แล้วก็ขึ้นมาจุดนี้ก็จะพบกับวิวที่สวยงามครับ นี่ครับจะพบกับวิวที่สวยงามครับ โหงดงามจริงครับวิวมุมนี้ บันไดขึ้นอีกแล้วครับแล้วก็มีเชือกครับไปครับนายพราน <laughs> โอ้ นี่ครับพรานก๊อตนี่ ต้องมีทักษะในการปีนผาเล็กน้อยครับแต่ว่าก็มีราวเหล็ก ให้เหยียบขึ้นไปเรื่อยๆครับเป็นไงครับด้านบนเป็นไงบ้างครับ
สวยมากเลยที่เนี่ยเห็นเนี่ย
โอ้โหด้านบนสวยมากนะครับไปครับลุยกันต่อครับมีสลิงให้ จับขึ้นไปครับ แล้วก็จะพบกับปากทาง เข้าถ้ำครับ ก็จะมีเชือก โยงให้เรา เดินไปถึงบนปากถ้ำครับไปครับเราออกลุยกันต่อครับก็มีเหล็กฝังตัวไว้ในหินครับเดินขึ้นมาครับนี่ครับ มีเชือกแล้วก็สลิงให้ ไต่ตลอดทางครับแล้วดูวิวครับ โอ้โหงดงามจริงครับ ก็ข้างบนถ้ำก็จะเป็นสลิงครับ ยึดเกาะกับ หินไว้เลยครับ นี่ครับไปครับลุยกันต่อครับเดินขึ้นมาก็ ทางนั้นมีอะไรครับ
อันนี้ไม่เป็นไรทำตาม
อ๋อมีแค่โพรงให้ชมวิวครับให้ดูวิวครับ
สวยมากเนี่ยมาพักได้นะเนี่ย
โอ้ นี่ครับช่องนี้ความงดงามจริงๆครับ ฉากนี้สวยงามจริงๆครับนี่ครับก็จะเดินมีชิงช้าด้วยนะครับนี่ แล้วก็ข้างบนจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราเดินขึ้นไปสำรวจกันครับ โอ้มีปล่องแสงอยู่ข้างบนครับสวยงามครับ มีชิงช้าไว้ให้นั่งด้วยนะครับ โอ้โห ระวังเปาะนะเปาะไปไม่รู้ แล้วก็จะมี หินให้ปีนขึ้นไปเรื่อยๆครับโอ้โหเราไปครับเราไปลองชมข้างบนครับว่าจะงดงามขนาดไหนนี่ครับ เดินขึ้นมาข้างบนก็จะมีอีกหนึ่งถ้ำนะครับ โอ้แต่ปล่องแสงนี้สวยงามจริงๆครับทางเดินขึ้นมาข้างบนนี้ก็ ไม่ยากครับ ก็มีก้อนหินให้เราเดินตามไป ตามไต่ บันไดขึ้นมาเรื่อยๆก็จะมีถ้ำครับ โหแล้ว ภายในถ้ำโบ้แห่งนี้ กว้างมากจริงครับ ข้างบนนี้ก็ เป็นลักษณะของถ้ำค้างคาวนะครับ มีค้างคาวอยู่เต็มเลยครับจะมี น้ำหยดลงหินครับ ทุกวันหินยัง กร่อนครับโอ้โหดูครับนี่แหละครับ ความมหัศจรรย์ของธรรมชาติโอ้โหตามจริงครับ และนี่ครับวิวตรง จุดสูงสุดของปากถ้ำครับโหมอง เห็นเป็นช่องสวยงามจริงครับ ดูครับวิวสวยมากจริงครับ โอ้โห ปล่องแสงสวยมากจริงๆครับโอ้โหงดงามครับ โอ้โหแต่วิวสวยงามจริงๆครับข้างบนนี้ ถ้ำโบ้เขาอีโก้นะครับ งดงามครับ เคิร์มใช้เวลาเดินประมาณสัก20 นาทีก็จะถึงครับ โอ้ทางขึ้นก็ แนวโหนสลิงแล้วก็ปีนไต่หน้าผาเล็กน้อยครับ โหมันจริงครับเป็นไงครับถ้ำนี้ถ้ำโบ้เขาอีโก้
ทำบอกไข่ก้วนนี่สวยมากครับผม เราอยู่ใกล้แค่นี้เองไม่เคยมาเลยก็วันนี้แบบวันที่ว่าวันอยู่พอดีเลยแล้วก็คือมาที่นี่ซะเลย
โอเคครับวันนี้ก็
ถือโอกาสขึ้นมาที่นี่วิวก็สวยครับ
<laughs> ไม่ผิดหวังนะ
ไม่ผิดหวังไม่ผิดหวัง
ครั้งแรกเหมือนกัน
ครั้งแรกเหมือนกัน
โอเคครับวันนี้ก็มากับพันก็ครับพันเก่าครับนี่ครับนี่แหละครับเคิร์มก็พามา ชมถ้ำโบ้เขาอีโก้ ก็ใช้เวลาเดินขึ้นมาสัก20 นาทีได้นะ
20 นาทีไว้
โอเคครับวันนี้ก็ สนุกครับแล้วก็สวยงาม ขี้นกพิราบไม่มีนะ
ไม่มี
มีแต่ว่ามีโพรงข้างบนครับมีค้างคาวอยู่เล็กน้อยแต่ว่าไม่มีกลิ่นอะไรครับ
มีค้างคาว
สดชื่นครับ อากาศดีเลยครับ
อากาศดีอากาศดีอากาศเย็นๆพอดีเลยวันนี้
อากาศดีสบายเลยครับนะครับวันนี้เคิร์มก็พามาลุยขึ้น ถ้ำโบ้เขาอีโก้นะครับ โอเคครับวันนี้ก็ฝากกดติดตามเพจเคลิ้มพาเที่ยวด้วยครับวันนี้สวัสดีครับ